ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2554 กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ได้จัดกิจกรรมวันกองทัพไทยขึ้น ณ ฐานปฏิบัติการเมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน
เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2554 เวลาประมาณ 10:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศซูดาน พันโทณรงค์สวนแก้ว ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ให้การต้อนรับพันเอกมูฮัมเหม็ด อาเหม็ด เอลลามีน เสนาธิการส่วนภูมิภาคตะวันออกและคณะ เป็นตัวแทนผู้บัญชาการส่วนภูมิภาคตะวันออก เพื่อร่วมงานวันกองทัพไทย ณ สนามบินเมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน เมื่อเดินทางมาถึงฐานปฏิบัติการมุกจ้า จึงขึ้นแท่นรับการเคารพ เดินตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ แล้วเข้าห้องรับรอง พร้อมลงนามในสมุดลงนามตรวจเยี่ยมหน่วย จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการมุกจ้าส่วนขยาย ซึ่งงานในวันนี้มีแขกสำคัญตอบรับเชิญร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น นายฮาซิมมูซาอัฟกันฮัสซัน ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้แทนที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลซูดาน หรือผู้ว่าการเมืองมุกจ้า พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติในพื้นที่ รวมทั้งผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำศาสนาของเมืองมุกจ้า ร่วมงานอย่างคับคั่ง กิจกรรมที่ได้จัดให้ผู้ร่วมงานได้รับชมเป็นพิเศษคือการยิงปืนฉับพลันที่กำลังพลได้แสดงถึงทักษะการใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่ว การแสดงรูปขบวนยานยนต์ทางยุทธวิธี เป็นการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถและศักยภาพของยุทโธปกรณ์ที่สามารถสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อจากนั้นได้แสดงวิดีทัศน์วันกองทัพไทย ซึ่งผู้เข้าร่วมงานต่างให้ความสนใจเป็นพิเศษ นอกจากกิจกรรมการแสดงต่างๆที่ได้จัดมาเป็นพิเศษ เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้รับชมอย่างประทับใจแล้วขวัญและกำลังใจของกำลังพลเป็นเรื่องที่สำคัญในการปฏิบัติภารกิจ ผู้บังคับกองกำลังได้อัญเชิญพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมายังบริเวณพิธี เพื่อถวายราชสักการะ และนำกล่าวคำปฏิญาณ หลังจากนั้นผู้บังคับกองกำลังอ่านสารจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด และกล่าวเนื่องในวันกองทัพไทย
นอกจากจะเป็นวันกองทัพไทยแล้ว
กิจกรรมเนื่องในวันกองทัพไทยยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกไม่น้อย โดยเฉพาะความคิดเห็นที่มีต่อทหารไทยของเสนาธิการส่วนภูมิภาคตะวันออก และผู้ว่าการเมืองมุกจ้า คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ จากสิบเอกอภิชาติจงอริยตระกูลถ่ายภาพ ผมสิบเอกบรรพตกิ่งก้าน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน